เจาะลึก artifact ทางด้านของค้อนห้าวเทียนนะครับสำหรับถังห้าว เอส พี สำหรับใครที่รักในถังห้าวมี artifact ชิ้นนี้สามารถทำให้เขาเนี่ยยืนยงอยู่ใน meta ได้มากน้อยแค่ไหน เพิ่ม buff status ให้กับตัวเองได้อะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้พาไปรับชมกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับสำหรับการแวะมาดูทางด้านของ artifact ที่ติดค้างทุกคนเอาไว้หนึ่งในนั้นก็คือ artifact ค้อนห้าวเทียนนะครับ artifact นี้เนี่ยจะมาในช่วงกิจกรรมหอ โอ อาร์ พิเศษในตอนกิจสามปีนะครับมาก่อนอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะมาก่อนกิจสามปีสัก สี่ห้า วันนะครับแต่ว่าเซิร์ฟไทยจะไม่แน่ใจนะอันนี้เนี่ยจริงๆในกิจกรรมเขาเนี่ยเราสามารถหาได้ครบทุกชิ้นง่ายมากๆถือว่าเป็น artifact ที่หาได้ง่ายเพราะว่าเราต้องเปิดอยู่แล้วมันได้ที่โควต้าเปิดฟรีอยู่นะครับดังนั้น artifact ชิ้นนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับคนที่ต้องการจะ เปิดหาสำหรับตัวทางด้านของ artifact นี้นะครับ โดย artifact นี้เนี่ยก็จะเป็น artifact เฉพาะของค้อนห้าวเทียนนะก็คือพ่อห้าวของเรานั่นเองนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยจะนะว่าในอนาคตอาจจะมีตัวที่ใช้ค้อนห้าวเทียนได้ในอนาคตมาเพิ่มเติมด้วยนะอันนี้เขาใส่แค่ถังห้าวเท่านั้นนะครับ ด้วยความสามารถทักษะพิเศษนี้นะครับคือเอฟเฟกต์นี้มีผลกับถังห้าวเมื่อถังห้าวเข้าสู่การต่อสู้นะครับถังห้าวจะได้รับพลังเพิ่มเติมสามชั้นนะครับ และศัตรูแต่ละคนจะได้รับพลังห้าวเทียนเพิ่มขึ้นอีกสาม stack นะรวมกับวิญญาณอื่นๆนอกเหนือจากตัวของค้อนห้าวเทียนด้วยนะครับพลังโจมตีสายว่องไวแล้วก็สายอาวุธลับต่างๆเนี่ยสามระดับนะครับอ๋อ เรียกว่าเป็นการ ถ้าหากว่าฝั่งตรงข้ามฝั่งเรานะครับมีสายค้อนอะไรพวกนี้อยู่สายปีกอยู่ก็เป็นการเพิ่มระดับ stack ให้ตัวเองนะก็สมกับเป็นวิญญาจารย์อันดับหนึ่งในเกมนะครับไม่ใช่ในเกมดิในนิยายนะครับในเกมค่อนข้างที่จะ drop ไปหน่อยสำหรับทางด้านของค้อนห้าเทียนนะครับ สำหรับใครที่ใส่ถังห้านะไม่ใส่ถังห้าจริงๆก็ใส่ได้นะครับ ความสามารถนะครับก็คือเมื่อเปิดใช้งานเนี่ยเราจะมีระดับก็คือเลเวลนะครับสิบ ยี่สิบ สามสิบจนถึงห้าสิบนั่นเอง ในช่วงเริ่มต้นของการต่อสู้นะครับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดจะได้รับพลังแห่งห้าวเทียนเนี่ยสาม stack เมื่อสิ้นสุดรอบนะครับสายค้อนสายปีกหรือว่าอาวุธลับเนี่ยจะลดลงสองชั้นนะครับพลังห้าวเทียนเป็นสถานะพิเศษนะความเสียหายแต่ละชั้นจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็จะได้รับความเสียหายลดลง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเฮ้ยจริงๆมันก็ดีเนี่ยเฮ้ยเพิ่มเยอะนะเนี่ยทำเป็นเล่นนะครับก็ถือว่าเพิ่มเยอะขึ้นดีมากๆนะครับ status ต่างๆนะ ที่ให้กับเราก็ถือว่าไม่เลวร้ายนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่เป็นแต่ละชิ้นองค์ประกอบกันครับ ชิ้นสีม่วงนะครับเมื่อผู้ที่โจมตีครั้งแรกเนี่ยในสนามนะครับเป็นฝั่งเราเองผู้ร่วมทีมเราจะได้รับพลังห้าวเทียมเพิ่มขึ้นหนึ่ง stack นะครับ ทองฝั่งซ้ายอันนี้ได้จาก part นะครับก็คือ เพื่อนร่วมทีมที่มีพลังจิตสูงสุดในสนามนะครับ พันธมิตรทั้งหมดจะได้รับพลังห้าวเทียนเพิ่มขึ้นหนึ่งชั้นอ๋อ speed เพิ่ม speed สูงสุดในสนามนะครับ อันนี้หากว่าเพื่อนหากว่าฝั่งเราอ่ะมีอัตราโจมตีคิสูงสุดนะครับในฝั่งเราเนี่ยจะได้รับพลังห้าวเทียนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชั้นนะครับ แดงฝั่งซ้ายนะครับอันนี้ก็คือความเสียหายคินะครับคี damage นั่นแหละสูงสุดในสนามนะครับจะได้รับรับห้าวเทียนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งชั้น แล้วก็ฝั่งขวาครับความเร็วสูงสุดก็ได้รับห้าวเทียนเพิ่มขึ้นหนึ่งชั้นครับ อ๋อได้รับไวขึ้นนั่นแหละง่ายๆเมื่อใดก็ตามที่เราเนี่ยสังหารศัตรูได้นะครับเทียนอ่าผู้ร่วมทีมทั้งหมดเนี่ยจะได้รับพลังห้าวเทียนเพิ่มเติมสามารถได้รับสูงสุดสองครั้งในหนึ่งรอบนะครับ ก็เท่ากับว่า อันนี้จริงๆอ่ะเน้น พี วี พี ซะมากกว่าแต่ถ้าไม่ไม่ พี วี พี เนี่ยมันจะได้ง่ายเพราะว่าการที่เล่นกับมอนมอนมันมีพวกอัตราคิอะไรต่างๆของเราต่ำกว่าเราอยู่แล้วล่ะสปง speed นะครับดังนั้นเราเตรียมกลมว่าเราจะได้รับห้าเทียมตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยหก หกชั้นเลยอืม stack ที่ให้เนี่ยถือว่าเยอะมากๆนะเออเอาไปตีกระดูกก็ดูไม่เลวนะเนี่ยใครที่เล่นคอนห้าวเทียนนะครับเพราะว่าชิ้นเนี่ยมันหาง่ายนะ Protection สะสมสองชิ้นนะครับ เอฟเฟกต์เพิ่มความเสียหายและลดความเสียหายของห้าวเทียนเนี่ยจะได้เพิ่ม เพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าหากว่าเราทำถึงระดับสองร้อยแปดสิบเนี่ยจะได้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยสี่ดาวนะครับการโจมตีแล้วก็พลังชีวิตของฝั่งเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ละชั้นของตัว stack ห้าวเทียนนะครับก็จะได้รับเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ หากเราทำได้ถึงสองร้อยเก้าสิบที่เป็นเลเวลรวมนะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็เป็น stack อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเฮ้ยจริงๆมันได้ดีเนี่ยทำเป็นเล่น แล้วก็ได้ครบหกชิ้นนะครับก็คือ แต่ละชั้นของห้าวเทียนเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายสุดท้าย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในโหมด พี วี พี หากมีค้อนห้าวเทียนมากกว่าห้า stack นะครับ ฝ่ายเราเนี่ยจะไม่รับผลจากเอฟเฟกต์ความเสียหายและเพิกเฉยต่อ เขาเรียกนะค้อนห้าวเทียนของฝั่งตรงข้ามนะครับก็คือ ลดลดทอนความเสียหายที่มันเป็นความความสามารถพิเศษนะ เอฟเฟกต์เพิ่มเติมถ้าเป็นระดับเลเวลเต็มเพิ่มความเสียหายเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ พี วี พี มันก็ หกชิ้นเนี่ยเหมือนเน้นไป พี วี พี มากกว่าจริงๆก็น่าสนใจนะเพราะว่าคนที่เอาห้าวเทียนไปกดเทพซีรัวเอาห้าวเทียนไปกดไปกดหกปี เอส พี ก็มีอยู่ด้วยกันเยอะมากๆนะครับดังนั้นชิ้นนี้ ก็ถือว่าเป็นชิ้นที่น่าสนใจแต่ว่าด้วยความเป็นสีแดงเป็นชิ้นที่ต้องใส่ ถ้าเทียบกับชิ้นอื่นๆแล้ว อาจจะต้องหาแก่นกลางอ่ะเนี่ย <coughs> แก่นกลางค้อนฮ่าวเทียนนะครับมันจะได้แบบรีดความสามารถออกมาใช้แต่ถ้าดูจากแค่เปรยๆจะว่ามันก็ดูโอเคนะแต่ถ้าเทียบกับที่จารย์เคยลองอ่านอันเนี้ยหกชิ้นแบบไม่รวมแก่นกลางนะ จารย์ว่าของทูตสวรรค์นะบวกบวกบวกโหดกว่าอืมระดับชั้นโหดกว่ามั้ง แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะแรงเพิ่มขึ้นมากๆถ้าหากว่าเราเล่นกับหลงหลงแล้วมีหกสัญลักษณ์คือแต่ละคนมี status สูงสุดเป็นของตัวเองมันจะเป็นผลดีสุดๆไปเลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเจาะลึกทางด้านของค้อนฮ่าวเทียนนะครับก็ถือว่าเป็นชิ้นที่ น่าสนใจแล้วก็ <coughs> เราเก็บได้ฟรีในกิจฉลองครบรอบสามปีนะครับก็ก่อนกิจจะมาแล้วก็สามารถเก็บชิ้นนี้ชิ้นนี้ได้ฟรีเอาไปใช้เล่นๆกันได้สำหรับคนที่จะอัพเรเวลเลเวลนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นความรู้ให้กับทุกคนได้นะครับ Good luck have fun ก็ให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus กันไว้ด้วยเติมถูกเติมไวเติมเองไม่มี refund เติมเงินและอย่าลืมใส่โค้ดประจำช่องเรานะครับ ดับเบิลยู เค ศูนย์ สอง เป็นถือเป็นการสนับสนุนช่อง WineNight Gamer กันอีกหนึ่งช่องทาง มีคำอ่ามีคำถามอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ